สบายดี สบายดีสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้ มื้อนี้น้ำสิพาพี่น้องมาย่าง เบิ่งราคาสินค้าอยู่ใน เซเว่นเนาะพี่น้องเนาะอยู่ฝั่งไทยเนาะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เซเว่นกำลังแบบ เป็นกระแสนะคะท่านผู้ชมมาแรงมากนะตอนนี้อยู่ทางฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ น้ำกา เบิ่งข่าวอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง YouTube ก็จะถ่ายลงอยู่เนาะ กะมีบาง บางอย่างนะ ยก ยกตัวอย่างเส้น เบียร์นะทุกคน น้ำเห็นอันสาวพุทธสอนเราถ่ายลง เป็นขวดนี่แหละพี่น้องราคาคือว่าหกสิบบาทเนาะ หกสิบบาทพี่น้อง ตอนนี้ยืนอยู่นะเซเว่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้านะคะ ทุกคนเซเว่น อยู่เมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เลยทุกคน บอกเลยว่ากระแสเซเว่นนี่กำลังมาแรงเนาะพี่น้อง มาแรงมากเลยนะคะ เซเว่นกำลังมาแรงโอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราสิพาพี่น้อง เขาไปเบิ่งไปชมบรรยากาศด้านในของเอ่อเซเว่นเนาะว่าราคา อาหารการกินเพิ่นนี่สิต่างกันบ่จากทาง อ่าเซเว่นที่อยู่ ลาวเนาะที่ ไปเปิดใหม่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยน้ำก็เห็นข่าวอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็ติดตามอยู่พี่น้องเอ้ยก็เบิ่งข่าวอยู่ก็รู้สึกว่าตอนนี้โอ้ข่าวเซเว่นกำลังมาแรงนะเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่า ราคาอาหาร ที่อยู่เซเว่นอ่าฝั่งไทยนี่จะเป็นแนวใดเนาะทุกคน ท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็เข้ามาในเซเว่นแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่ง มาม่าเนาะทุกคนเนาะ อย่างอื่นนี่น้ำบ่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะว่า เซเว่นที่ไปเปิดอยู่ลาวนี่เขาเจ้าใส่ราคาเท่าใดแหน่นะ แต่น้ำเบิ่งคลิปสาวพุทธสอนน่ะนำเห็นแต่ราคาเบียร์ว่าถูกไหมพี่น้อง เบียร์สิงห์น่ะคือเห็นราคาแค่เท่าใดก็หกสิบบาทบ่ เดี๋ยวสิพาทุกคนมาเบิ่งว่าอยู่เมืองไทยนี่เขาเจ้าขายเท่าใด
ยูนิตสอง
โอ้อยู่นี่หกสิบสี่เด้อพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นบ่ เนี่ยเบียร์สิงห์ราคาหกสิบสี่บาทเนาะ แล้วก็เบียร์ช้างนะคะ เบียร์ช้างเป็นขวดนี่ห้าสิบเก้าเนาะแต่ว่าเห็นเอื้อยพุทธสอนเรา นี่เนาะทุกคน เนี่ยพี่น้องอันนี้ห้าสิบเก้าบาทเบียร์ช้างไหมพี่น้องนี่ เบียร์ช้างนะห้าสิบเก้าบาทหนึ่งขวดเนาะพี่น้องเนาะ เบียร์สิงห์หนึ่งขวดก็คือหกสิบสี่บาทพี่น้องนี่ หกสิบสี่บาทเนาะถ้าเป็นแพ็คก็คือ ร้อยยี่สิบหกบาทนะคะแต่ว่าอย่างอื่นนี่นำบ่แน่ใจเนาะว่าราคาตรงกันบ่กับ อยู่ทางฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะ แต่รู้สึกว่าเบียร์นี่ราคาถูกแม่นอยู่ทางบ้านเรา บ่แม่นอยู่ทางบ้านเราหรอกเป็นเซเว่นที่ เราคาแต่ถ่ายคลิปเบิ่งคนมารอซื้อนะ โอ้แต่มาซื้อโซดาเนาะพี่น้อง แต่ว่าอย่างนี้พี่น้องเมื่อกี้นี่คนมารอซื้อเบียร์นะ นำถ่ายคลิปเนาะให้นักเก็นนะพี่น้องให้นักเก็นหกสิบหกบาทเนาะฟองหนึ่งนะถ้าสองฟองก็คือ ร้อยยี่สิบนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นประเภทเครื่องดื่มเนาะพี่น้องเนาะเป็น เป็นป๋องก็แพ็คหนึ่งก็ร้อยสิบนะ ถ้าป๋องหนึ่งก็ประมาณห้าสิบหกบาทเนาะพี่น้องนี่เลยนะคะ นี่พี่น้อง นำสิพาพี่น้องมาเบิ่งอันโยเกิร์ต ป๋องหนึ่งสิบห้าบาทพี่น้องเอ้ย นี่นะคะ ไม่รู้ว่าเซเว่นที่อยู่ทางฝั่งลาวราคาเท่าไหร่นะคะ สิบห้าบาท นุ่มเปรี้ยวนี่นะพี่น้องสิบบาทเนาะ อันนี้คือสิบบาทหมดเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้สิบเอ็ดบาท สี่ขวด สี่สิบสามบาท ประมาณนั้นทุกคน เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่ง มาม่าเนาะมาม่ากระป๋อง ป๋องหนึ่งสิบสี่บาทพี่น้อง นะคะ ไผได้เบิ่งเซเว่นอยู่ทางฝั่งลาวราคาตรงกันบ่ก็คอมเมนต์บอกเรานำเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันนี้เราเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าราคาสินค้าที่อยู่ทาง เซเว่นที่อยู่ทางเมืองไทยน่ะ เป็นราคาประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ แต่ว่า ทางลาวนี่บ่รู้ว่าตรงกันหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ สิบสี่บาททุกคน บ่ฮอดซาวบาทซ้ำเนาะ นี่ อันนี้เป็น ชูรสเนาะจ้ะพี่น้อง ถุงนี้สิบบาทนะคะ อาอิโนมาโตะนะคะพี่น้อง ถุงเล็กเนาะถุงประมาณกลางกะ สามสิบเอ็ดบาทเนาะพี่น้องนี่ นี่นะคะสามสิบเอ็ดใหญ่แน่ก็ห้าสิบเจ็ดบาทเนาะพี่น้องเนี่ยห้าสิบเจ็ดบาทพี่น้องนี่มาเบิ่งอันราคาน้ำมันจ้ะพี่น้องน้ำมันนี่จะมีหลายยี่ห้อเนาะจ้ะมีกุ๊กมีมรกตมีองุ่นนะคะมีโอลีนมีหยกมีมีหลายยี่ห้อเลยพี่น้องราคานี่ก็คือตามยี่ห้อเลยเนาะทุกคนเนาะจะมีตั้งแต่ห้าสิบแปดบาทพี่น้องห้าสิบเจ็ดหกสิบเอ็ดสี่สิบหกเนาะมีตั้งแต่อู้อันนี้แพงนะทับทิมเก้าสิบแต่ว่าขวดเพิ่นก็ใหญ่เนาะทุกคนเนาะประมาณนั้นแหละพี่น้องขอถ่ายรูปแป๊บนี่ทุกคนนำดูอันคลิปของเนาะเอื้อยพุทธสอนเนาะเราบอกว่าราคาอันนี้นะเท่าไหร่ก็เราบอกเมื่อวานนี่นะนำเบิ่งแล้วเราว่าเก้าบาทแต่ว่าอยู่นี่แปดบาทแม่พี่น้องน้ำพริกนรกแมงดานี่นะอ๋อต่างกันอยู่เด้อทุกคนบางสิ่งบางอย่างก็ต่างกันอยู่เนาะอยู่บ้านเฮาเก้าบาทพี่น้องเซเว่นที่ไปเปิดอยู่ลาวนะอยู่เวียงจันทน์นะเห็นเอื้อยพุทธสอนเราเว้าลง YouTube อยู่เนาะว่าอันนี้นะราคาเก้าบาทแล้วว่ะแต่อยู่นี่สิเอ้ยแปดบาทเนาะพี่น้องแปดบาทเองทุกคนน้ำพริกนะนี่เนาะพี่น้องพี่น้องแล้วก็มามาม่าเป็นห่อหรือว่าเป็นถุงเนาะเริ่มต้นเริ่มต้นนี่เจ็ดบาทเจ็ดบาทเนาะพี่น้องแต่ก่อนหันน้ำเคยซื้ออันนี้หกบาทบ่มาม่าไวๆนี่แต่ก่อนนะตอนนี้ก็คือขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดบาทนะก็มีหลายรสชาติอยู่พี่น้องอันนี้เจ็ดเนาะไวๆนะจัมโบ้ก็เจ็ดนะคะทุกคนช่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เจ็ดพี่น้องนี่เนาะแล้วก็อันนี้แปดนะคะท่านผู้ชมนี่เป็นมาม่าเส้นใหญ่เย็นตาโฟเนาะอันนี้แปดบาทพี่น้องก็ถือว่าบ่แพงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เจ็ดบาทพูนะดูสิคะแกงเขียวหวานมาม่าแกงเขียวหวานราคาเจ็ดบาทเองทุกคนอ๋อพี่น้องประมาณนั้นเนาะทุกคนเนาะของยังเต็มเลยพี่น้องเอ้ยบ่คือ <laughs> ของเนี่ยมีเพียบเลยนะคะที่นี่ อ่าเดี๋ยวเราสิมาพี่น้องมาเบิ่งจำพวกแพ็บเนาะพี่น้องเนาะแพ็บก็ราคาประมาณนี้แหละทุกคนสามสิบห้าเนาะโอโม่นะสามสิบห้าบาทแล้วแต่น้ำหนักนะคะท่านผู้ชมก็อีซี่เนาะมีห้าสิบเจ็ดมีสี่สิบสามบาทเนาะทุกคนประมาณนี้แหละพี่น้องทุกคนอันนี้เป็นไข่พี่น้องไข่นี่เนาะไก่สด ซี พี เบอร์สองสิบฟองนะทุกคนปกตินะหกสิบสามลดเหลือห้าสิบเจ็ดบาทพี่น้องทั้งเบิดมีอยู่สิบฟองเนาะเนี่ยอันเนี้ยนะพี่น้องห้าสิบเจ็ดบาทแล้วก็จะมีแบบสี่ฟองด้วยนะคะทุกคนอันนี้เอ้าอันนี้คือแพงกว่าล่ะพี่น้องอันนี้ห้าสิบเก้าแม่ทุกคนโอ้อันนี้เพิ่นห้าสิบเก้าพี่น้องจ๋าอันนี้เพิ่นว่าห้าสิบเจ็ดเนาะเบอร์หยังอะนะไก่ ซี พี อันนี้เบอร์สี่นะทุกคนอ๋อเพิ่นอาจจะเป็นเบอร์ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะอ๋อฮะแต่ว่าข้อยสิเอาตัวนี้แหล้วคุ้มกว่าได้ตั้งสิบหน่วยแล้วก็ราคาบ่แพงเนาะพี่น้องประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมแล้วก็น้ำแข็งเนาะพี่น้องเนาะน้ำแข็งนี่ก็มีสองยี่ห้อนะคะท่านผู้ชมจะมีล็อกไอซ์ยี่สิบบาทนะคะแล้วก็จะมีน้ำแข็งยูนิตก็ถุงละสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นเซเว่นที่อยู่ฝั่งไทยนะคะท่านผู้ชมของนี่เลือกได้ตามท่านเลยเอ้ยเลือกได้ตามใจท่านเลยนะคะเพราะว่ามีครบทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องของเต็มสต็อกนะคะเครื่องใส่ของซอยมีครบทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้ะพี่น้องบ่มีแต่ตำบักหุ่งเนาะเนี่ยพวกกระดาษทิชชู่พวกเครื่องใช้ส่วนตัวเนาะพี่น้องราคาเนาะเช็ดชู่อันนี้ก็สิบหกบาทกับประมาณนี้แหละทุกคนราคาเนาะนี่นะคะพวกของกินที่แช่ฟรีซก็มีนะทุกคนมีเต็มตู้เลยพี่น้องนี่นะเต็มตู้เลยเนาะอยากกินยังกะจัดเลยเนาะพี่น้องเนาะซื้อได้เลยนะคะนี่มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ยแจ่วฮ้อนเนาะต้มยำกุ้งแม่น้ำต้มแซ่บหมูเส้นหมี่เย็นตาโฟต้มยำนะมีครบทุกสิ่งอย่างเลยโอ้ข้าวคลุกกะปิก็ยังมีเนาะพี่น้องพวกเป็นจั่งใดแจ๋วบ่พี่น้องเล็กๆแต่ว่าแจ๋วนะคะนี่เต็มเครื่องดงเครื่องดื่มเราก็ยังแบบ อ่าโซนนี้จะเป็นถั่วเนาะพี่น้อง ถั่วก็เริ่มต้นสิบบาทพี่น้อง เนี่ยทุกคน ถั่วลิสงอบเกลือนะคะ เริ่มต้นสิบบาทพี่น้อง ตู้เครื่องดื่มนะคะ เป๊ปซี่ โค้ก น้ำเปล่า โออิชิ มีครบจ้ะพี่น้อง มาทางนี้นะคะ นี่ มีโค้กนะคะท่านผู้ชมลดราคาเนาะ ปกติเท่าไหร่ สามสิบสองลดเหลือยี่สิบเก้าบาทพี่น้อง นี่ บริการตามใจท่านเลยนะคะ อยากได้แบบใดแก้วเล็กแก้วใหญ่แก้วกลางก็จัดได้เลยเนาะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นจะมี ตู้น้ำร้อนนะคะ ถ้าเราอยาก เอ่อ ชงกาแฟเองก็คือซื้อได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีแก้วให้แล้วก็บริการตัวเองเลยเนาะทุกคน นี่พี่น้อง นี่พี่น้องฝั่งนี้ก็ ของกินเยอะมากค่ะท่านผู้ชม เพียบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกขนมปัง โอ้ มีหลายพี่น้องเอ้ยลูกชิ้นเนาะ เนี่ยมีข้าว เป็นกล่องจั่งซี้นะทุกคนก็มีเนาะเนี่ยสี่สิบห้าบาทพี่น้องกะเพราหมูเนาะถ้าเราซื้อเราก็เวฟ ให้พนักงานเวฟให้ฟรีเนาะทุกคนเนาะ เนี่ยพี่น้องราคาก็ สี่สิบกว่าบาทพี่น้อง โอ้เพิ่นมียำนำเนาะ โอ้ มียำแบบสำเร็จรูปนำเนาะพี่น้อง ยำบะหมี่รวมมิตรราคาห้าสิบเก้าบาท อืม นี่ไส้กรอกก็มีพี่น้อง นี่นะคะ นี่ ขนมปัง แซนด์วิชนะคะ แซนด์วิชใส่ทูน่าใส่สาหร่ายเนาะพี่น้อง เนี่ยมีซาลาเปาแบบนี้ด้วยนะ โอ้เพิ่นลดราคาพี่น้อง ปกติสามสิบเหลือยี่สิบสี่บาท ปกติสามสิบเหลือยี่สิบสี่โอ้เพิ่นลดราคาซาลาเปา จัมโบ้วิกเปาหมูแดง เพิ่นลดราคาทุกคน โซนนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์เนาะทุกคนเนาะ เคาน์เตอร์นี่คือเซเว่นที่อยู่ฝั่งไทยนะคะท่านผู้ชมของกินเนี่ยเยอะแฮงพี่น้องเอ้ย ท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้นะสิขอ จบคลิปเนาะ เอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อทุกคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ